อีกอันหนึ่งอยากจะแนะแนวให้พวกเราทั้งหลายได้คิดว่าถ้าเราไปอยู่ในที่ใด อย่าเพิ่งสร้างวัตถุใหญ่โต สร้างคนก่อน ไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามก่อนก็ได้ กุฏิมีอย่างใดอยู่มันไปก่อนแล้วเทศไปสอนไปเทศไปสอนไปคนก็เลื่อมใสเองเมื่อเลื่อมใสก็มาสร้างของเขาเองไม่ลำบากอะไร ผมดำเนินวิธีนั้นตั้งแต่เริ่มต้นมา ไปอยู่สงขลาวัดนั้นกุฏิรั่วร่ำจำรุดศาลาผุพัง ผมไม่ยุ่งแต่ว่าผมเทศสอนคน เทศไปเทศมาฝนมันตกรถฝนฟังเทศถ้าไม่ถูกก็ธรรมาสมีหลังคาซ่อนอีกทีนึง ฝนตกพรำพรำเหมือนกับหน้าฝนอย่างนี้น้ำท่วมวัดผมไม่สนใจผมเทศเรื่อยไป ไอ้คนฟังเปียกก็เปียกตามใจกูเทศเรื่อยไป พวกนั้นรำคาญเห็นดูหลังคาเอ้ามันรั่วหมดแล้ว เราก็ไม่ว่าอะไรเขามาชอบเขาเองไงเขาอยากนั่งฟังเทศเขาชอบมาเขาเองไงเขาก็มาชอบมาทำรั่วเราก็เทศต่อไป ให้กุฏิหลังไหนสบายอย่าไปอยู่ไปอยู่หลังผูผูพังพัง แขกมาเยี่ยมไปเห็นกุฏิผูก็โอ้ยเจ้าท่านอยู่อย่างไรกุฏิแย่แล้วเดี๋ยวก็สร้างให้เอง เราอย่าไปอยู่ที่ดี ไปอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้หน้าแล้งนะหน้าฝนอย่าไปอยู่เดี๋ยวเป็นโรคปอดบวมตาย หน้าแล้งไม่เป็นไรแต่แล้วกุฏิหลังไหนรั่วร่ำจำรุดเราไปอยู่หลังนั้นไงไอ้หลังดีไอ้ลูกวัดอยู่เขามาหาสมภารก็เห็นเองไงโอ้ยท่านสมภารอยู่กุฏิหลังคารั่วต้องซ่อมให้ท่านหน่อยเขาก็ซ่อมให้เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นเราเทศอย่างเดียวอยู่สงขลาทำอย่างนั้นทำอะไรเรียบร้อยได้ไปอยู่เชียงใหม่เทศพักเดียวเทศทุกวันอาทิตย์เทศทุกวันพระญาติโยมไปฟังเทศศาลามันแคบนั่งกันไม่ไหว หลังคาก็ไม่ค่อยจะดีเขาไปชุมกันเองคิดสร้างพุทธสถานเขาก็คิดไปผมไม่ว่าอะไรผมเทศเรื่อยไปเทศจนพุทธสถานมันเสร็จนั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ได้แล้วอาศัยเทศตอนนั้นเองฮะมาอยู่วัดชลประทานเขาสร้างไว้เสร็จแล้วไม่ต้องสร้างก็เทศเรื่อยไปแต่วัดมันยังไม่สมบูรณ์ที่ดินไม่พอเทศเรื่อยไปเทศเรื่อยไป เดี๋ยวก็ต้องซื้อที่ดินเพิ่มก็บอกไปในเรื่องเทศแต่ไม่บอกที่วัด ศาลาวัดนี่ไม่เรียอะไรไปเรียอะไรวิทยุมันดังกว่า เราจะไปเรียอะไรในศาลาคนฟังร้องร้อยคนมันได้เท่าใดบอกทางวิทยุว่าโยมกำลังจะซื้อดินดินวัดมันไม่พอขยายไม่ออกแล้วแต่อยู่ปนกับชาวบ้านลูกสาวชาวบ้านกับลูกศิษย์วัดมันจะยุ่งกันใหญ่ บอกให้โยมฟังเจ้าโยมก็พอใจไม่ต้องพิมพ์ฎีกาไม่ต้องแจกพระเรื่องรางของขลังก็เอาไปให้เองซื้อที่ดินขยายเป็นสี่สิบห้าไร่ ได้ดินเสร็จแล้วไม่มีกำแพง เทศต่อไป บอกโยมอีกว่ามีดินแล้วไอ้ควายมันเข้ามามั่งผู้ร้ายมันเข้ามามั่งข้าวของเสียหายขโมยลักหมดพระเดือดร้อนต้องสร้างกำแพงอ้าวโยมไปโมทนากำแพงต่อไปสร้างเสร็จไปสามด้านเหลือด้านหน้าต่อมาไม่มีที่เรียนหนังสือพระบวชใหม่ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบในพรรษาหน้าร้อนก็บวชกันหน้าหกสิบนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยไปบวชกันมากไม่มีที่เรียนไม่มีห้องสมุดในอ่านก้นฟ้าต้องสร้างโรงเรียนสักหน่อยอ้าวบอกไปทางวิทยุโยมก็เอาไปให้คนละหมื่นบ้างห้าพันบ้างร้อยบ้างสองร้อยบ้างตามมีตามเกิดเพราะใครเขารู้ว่าท่านปัญญาแกเอาจริงต้องไปช่วยแกหน่อย อะไรก็ก็ปาไป พอไปได้เงินเสร็จลงวางศิลาฤกษ์สร้างเดี๋ยวนี้จะเสร็จแล้วไม่เท่าใดจะต้องฉลองแต่ฉลองไม่มียี่เกไม่มีละครฉลองเทศกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย พวกเราเตรียมตัวไว้เถอะ มาพักกันวัดชลประทานแบกกลดมาเลยนางนอนกันกลางแจ้งปักกลดฟังเทศกันเป็นการใหญ่ อภิปรายธรรมะมั่งเทศธรรมะมั่งอันนี้ทัศการวิปัสสนาธุระกันมั่งมันต้องเป็นวินิทรรศการอย่างนั้นไม่ใช่นิทรรศการปัดยศอะไรกันนะมันไม่ได้เรื่องอะไรเอาพัดไปอวดจะไม่ได้เรื่องอะไรตอนนี้ทัศการการปฏิบัติการเจริญภาวนาให้คนได้ไปรู้ไปเห็นเป็นการฉลองเมื่อเรียบร้อยค่อยประกาศพวกเราฟังวิทยุก็แล้วกันเวลามาต้องเอาบาตรมาด้วยนะเพราะว่าไม่มีอาหารเลี้ยงต้องบิณฑบาต ให้ญาติโยมไปใส่ที่วัดเลยฉันองค์ละมื้อก็พอไม่ต้องมาก มาอยู่อย่างนั้นฉันมากไม่ได้เพราะว่าข้าวของมันแพงสมัยนี้ฉันน้อยๆองค์ละมื้อฉันธรรมะมากๆอาหารใจสำคัญกว่าอาหารกาย อดอาหารกายไม่ตายดูพระห้าองค์ที่ไม่ตายเพราะอะไรอาหารใจเข้มแข็งไงหลวงพ่อไปเยี่ยมยังยิ้มอยู่เลยเห็นยิ้มอย่างก็นึกว่าอ๋อไม่ตายแต่ยิ้มอย่างเงี้ย แต่ไปถึงเห็นหน้าเหยแล้วก็ไม่ได้ต้องเตรียมหีบใส่ศพกันนี่ไม่ตายแล้วจะหน้าแล้วจะไปตายได้อย่างไรต้องอยู่สู้ต่อไปแต่ว่าเรื่องอดข้าวนี่อดข้าวนี่พอนะคราวหน้าอย่าอดต่อไปเลยใช้ลูกไม้อย่างอื่นมั่งอย่าเอามาใช้บ่อยๆแต่ลูกไม้แบบเดียว ใช้แบบเดียวก็หาว่าไม่มีปัญญาเท่านั้นเองทำอะไรนิดก็จะอดข้าวทำอะไรนิดก็จะอดข้าวเดี๋ยวก็บอกข้าวสารแพงอดมากๆตายจะมั่งก็ดีมั้งครับ แล้วมันจะตายเอาจริงๆไงทีนี้เดือดร้อน เพราะงั้นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนนโยบาย เราไม่เอาแบบนั้นต่อไป อย่างนี้จึงจะถูกต้องเราทำกันต่อไป กำลังใจสำคัญอาหารใจสำคัญเพราะงั้นเราต้องช่วยกันให้อาหารใจ ที่วัดชลประทานฉลองต้องทำอย่างนั้น แล้วที่วัดชลประทานเราไม่มีเรื่องเหลวไหลหมอดูไม่มีที่นั่นอะไรอะไรเราไม่เอาเอาแต่ธรรมะ ใครไปขอของดีบอกว่าที่นี่มีอย่างเดียวของดีคือธรรมะ บางคนบอกว่าท่านมีพระดีไหมบอกว่านี่แหละพระดีเอามา ชี้ไปเลยเอาองค์นี้ไปเลย เขาบอกว่ามันใหญ่เกินไปแบกไม่ไหว ใส่รถยนต์ไปก็ได้แต่แบกไม่ไหว ก็ยังไม่เอาอยู่นั่นเอง จะเอาแต่พระองค์น้อยๆไปห้อยคอเรื่องเป็นอย่างนั้น นี่มันเรื่องความเขลานั่นเองไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วมันก็ลำบากอย่างนี้นะ แต่นี่เป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายที่จะต้องช่วยกัน เราต้องมาสร้างกองทัพใหม่ กองทัพธรรม ที่มีเสนาธิการผู้ชาญฉลาด มีแม่ทัพผู้กล้าหาญ มีทหารเกรียงไกรแกล้วกล้า เพื่อย่ำยีข้าศึกคือกิเลสให้พ่ายแพ้ เราอย่าไปอยู่กับกิเลสแต่เราต้องต่อสู้กับกิเลส ใครจะสมัครเป็นทหารนี่บากเตรียมตัวไว้ เมื่อใดประกาศแล้วมาสมัครกันทันที และเมื่อใดกองทัพพร้อมเราก็อยากกาทัพเลย ต่อสู้กับข้าศึกคือกิเลส เราเดินกระบวนสู้กิเลสหนังสือพิมพ์ไม่ด่า แต่ถ้าเดินเรื่องอื่นเขาว่า แม้พวกหนังสือพิมพ์เราก็ต้องไปปราบเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเขียนด้วยกิเลสเหมือนกัน ยังไม่ค่อยจะเป็นธรรมถูกต้องนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยคุ้นกันคุ้นคุ้นค่อยสอนกันต่อไปค่อยว่าค่อยสอนกันให้เข้าใจความงามความดีบ้างให้เขียนเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่สังคมเสียบ้าง อย่ามัวแต่เอาลงรูปลงรูปโป้โป้ไก่ เดี๋ยวนี้รูปโป้มากในหน้าหนังสือพิมพ์ยั่วกิเลสไม่ได้เรื่องอะไรเป็นไปเพื่อสร้างสมกองกิเลสไม่ใช่ธรรมะของพระศาสนาเราต้องช่วยกันทำลายกิเลสทำลายสิ่งชั่วสิ่งร้ายในเมืองไทย ให้เราทั้งหลายช่วยกันคิดช่วยกันนึกต่อไปในการข้างหน้า เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขสิ่งทั้งหลายต่อไป ตอนนี้ถึงขอก็ไม่ต่อแล้วเพราะว่าเสียงแห้งเต็มที จึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงมาตั้งอยู่ในจิตใจของพี่น้องทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมกันฟังด้วยความตั้งอกตั้งใจ ขอให้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาตั้งอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีศีลมีปัญญามีการประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ชอบ เพื่อประกอบกำลังเข้าสังหารสิ่งชั่วสิ่งร้าย อันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราให้พ่ายแพ้ไปในการต่อไปข้างหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม เพื่อประพฤติดีประพฤติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้คนหลงกลายเป็นคนไม่หลงขอให้คนโง่กลายเป็นคนฉลาด ขอให้คนอ่อนแอกลายเป็นคนเข้มแข็งคนที่ไม่รักงานกลายเป็นคนรักงาน คนที่ไม่ก้าวหน้าให้เป็นคนก้าวหน้า คนที่เห็นแก่ตัวจงคลายจากความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์และความสุขส่วนรวมจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด